อยุธยาขลุ่ยทิพย์พันเหล่าครั้งที่หนึ่ง นี่เลยครับและนี่คือบรรยากาศงานอยุธยาขลุ่ยทิพย์พันเลาครั้งที่หนึ่ง ณบริเวณลานด้านหลังวัดมหาธาตุอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ คุณอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เป็นประธานเปิดงานอยุธยาขลุ่ยทิพย์พันเลาครั้งที่หนึ่งโดยมีคุณพานุแย้มศรีครับผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยคุณนวลจันทร์แย้มศรีนายกเหล่ากาชาดจังหวัด นางสาวนุชนาถประทีป ธีรานันท์รองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการและข้าราชการเจ้าหน้าที่และประชาชนผู้สนใจเข้าร่วมชมจำนวนมากนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาครับจัดงานในครั้งนี้ขึ้นเพื่อส่งเสริมสนับสนุนการศึกษาของคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาด้านการอนุรักษ์ดนตรีไทยประเภทขลุ่ยนะฮะ โดยได้จัดโครงการขลุ่ยพันเลาซึ่งมีอาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีศิลปินแห่งชาติเป็นผู้ฝึกสอน ให้ความรู้ในการเป่าขลุ่ยกับนักเรียนนักศึกษาในจังหวัดพระนครศรีอยุธยากว่า หนึ่งพัน คนครับ ก็เป็นการส่งเสริมให้เยาวชนรักในศิลปะวัฒนธรรมดนตรีไทยเพื่อให้เด็กและเยาวชนได้ใช้ ดนตรีเป็นอุบายให้ห่างไกลจากยาเสพติดนะครับ และฟื้นฟูเอกลักษณ์ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และสร้างความสมัครสมานสามัคคีของคนในชาติด้วยศิลปะวัฒนธรรม อีกทั้งเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่เด็กและเยาวชนครับเพื่อส่งเสริมให้นักศึกษาและเยาวชนเนี่ยได้มีเครื่องดนตรีไทยประเภทที่ขลุ่ยเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นเครื่องดนตรีประจำตัวที่สามารถพกพา ในการทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตได้ทุกสถานที่ครับ ซึ่งภายในงานครับก็มีการแสดงของนักเรียนนักศึกษาที่มาบรรเลงเป่าขลุ่ยกับวงออเคสตรากว่า หนึ่งพัน คนครับซึ่งมาจากการรวมพลังของเยาวชนจากสถาบันการศึกษาต่างๆในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลากหลายโรงเรียนแล้วนะครับก็ยังมีการเดินแฟชั่น กระบวนสตรีศรีอโยธยาซึ่งเป็นการแสดงแบบผ้าซึ่งเป็นลายอย่างอยุธยา โดยสตรีนักธุรกิจ และจากหลากหลายสาขาวิชาชีพนะฮะ ทั้งนี้ครับยังมีศิลปินแห่งชาติศิลปินรับเชิญที่ให้เกียรติมาร่วมขับร้องเพลงอย่างเช่นอาจารย์นวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ศิลปินแห่งชาติสาขาวรรณศิลป์มาร่วมอ่านบทกลอนบทกวีประกอบเพลงขมาฟ้าใหม่ซึ่งขับร้องโดยคุณขวัญธิดาริน และคุณหรั่งร็อกเคสตรานะครับอำนวยเพลงโดยคุณหนึ่งจักรวาลเสาธงยุติธรรม ซึ่งมีศิลปินรับเชิญนะครับ นั่นก็คือ สดใสรุ่งโพธิ์ทองนะครับ นักร้องลูกทุ่ง วินัยพันธุรักษ์ ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ตู้ดิเรกอมาตยกุล และแอ๊กโชคชัยครับ มาร่วมขับร้องด้วย ทั้งนี้นะครับ เพื่ออนุรักษ์และต่อยอดมรดกศิลปะวัฒนธรรมดนตรีไทยให้ลูกหลานสืบไป คุณผู้ชมครับ วันนี้เรามีบทสัมภาษณ์พิเศษจากอาจารย์ธนิสร์ ศรีกลิ่นดี ที่จะมาพูดถึงงานที่เกิดขึ้นในครั้งนี้กันด้วยครับ ไปชมกันครับ
ขลุ่ยทิพย์พันเลาขลุ่ยเขาเรียกเป็นเราคือ กิจกรรมคือ ต้องการให้เด็กๆเยาวชนนะ มารับวัฒนธรรมดีๆของบ้านเมืองเราที่มีอยู่โดยเฉพาะเสียงขลุ่ยเนี่ยขลุ่ยบ้านเรานะเป่ากันทั่วประเทศ ผมพยายามทำให้เขามาเป็นหมวดเป็นหมู่ร่วมบรรเลงกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน และโดยโดยมีข้อเปรียบเทียบระหว่างขลุ่ยไทย กับขลุ่ยไทยเทียบเสียงสากลบรรเลงให้ดูว่ามันแตกต่างหรือว่ามัน คล้ายคลึงกันยังไงที่สำคัญคือ เราจะโชว์ความ รู้สึกดีๆของความเป็นไทยออกมา ผ่านเสียงขลุ่ย เราไม่เคยได้รวมได้รวบรวมนักขลุ่ยขนาดนี้นะเป็นพันๆคนเนี่ย เพราะนั้นเมื่อรวมกันแล้วเนี่ยมันเกิด มิติอีกมิติหนึ่ง ที่ทำให้เด็กๆเล็กๆครูบาอาจารย์ที่มาได้ได้ร่วมงานกันนะ รู้สึกมีความสุขร่วมกัน โดยผ่านเครื่องดนตรีเล็กๆเนี่ย ผ่านเสียงขลุ่ยเนี่ยนะครับ โอ้เป็นครั้งแรกเลยครั้งแรกเลย กว่าจะจัดได้เรารวบรวมนักขลุ่ย ทุกอย่าง นะครับ ไปจัดการเรียนการสอนบางทีบางโรงเรียนเขาก็มีการเรียนการสอนขลุ่ยอยู่แล้วเราก็ไปเติม เรียกว่าไปเวิร์กช็อป ให้เขาเล่นในในสำเนียงเดียวกัน มันมันถึงจะรวมกันได้ไม่ใช่ต่างคนต่างเล่น มันยากตรงนี้มาปรับสำนวนสำเนียงให้ไปด้วยกันนะครับ จริงๆแล้วศิลปวัฒนธรรมของบ้านเราเยอะแยะไม่ใช่ขลุ่ยอย่างเดียวเพราะนั้น เราถ้าทำไงรู้ว่าสิ่งเหล่านี้มันดี เราจะส่งต่อรุ่นยังไง วิธีส่งต่อมีหลายๆอย่างเราต้องทำให้เขารู้ไม่งั้นยุคนี้เป็นยุคโซเชียลมีเดียเนี่ยไปกันนี่หมด ทำยังไงเราจะทำให้ กิจกรรมเนี่ย ให้เด็กได้มีส่วนร่วม เมื่อมีส่วนร่วมเขาเกิดความรักอันนี้เขาจะพัฒนาไปเอง ให้เขามีความรู้สึกร่วมด้วย ไม่ใช่ตัดทิ้งไปเลยไม่งั้นมันหายหมด เราต้องดึงเขามาผู้ใหญ่ต้องเข้าไปหากันหาเขาครับ